สอง
มาครับมาครับได้เวลาแล้วครับนี่เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ ไปโทรมาสั่งเสือไว้พี่น้อง มาตามหาเนื้อสดๆนี่ขายไม่ไหมครับ แล้วมีไอ้ที่มาไหม อย่าลืมนะครับเนี่ยเขียงเนื้อพ่อเอเลยนี่ เส้นวันรถจิก มีไอ้ที่พ่อมาเบิ่งใกล้ๆ เฮีย ก็ดีแต่ว่า สองทุ่มก็ได้กินแล้วพี่น้อง เนื้อมันหน่อย
น้ำหน่อยตัวละหมื่น
โอ้คมดีจ้ะ มันบางเนื้อพี่น้องนี่ พอขายก็ดีแต่ว่า
เอาเลยครับเอาเลย
มาเลยครับสายซอยจุครับสองทุ่มก็มารวดนี่ได้กินแล้ว น้องอย่าซิมพร้อมนี่ ซิมบ่ซื้อกันเลยแล้ววะ
เอาเลย แถมน้ำอยู่เด้
เอาเสือโลนึงเนาะเอาเสือเอาเนื้อจูอีกโลนึงครับ
เอายังอีก ครับผมโดนกันครับ
สุดยอดดีพอขาไม่ได้กำไรอยู่บ่เนี่ยลูกค้าซิมคักเลยวะ
<laughs> ได้
มาบ้านนะครับเนี่ยมาแวะเด้อเนี่ย ตัวแอร์นี่เครื่องเนื้อสดนี่มันว่าครับเข้าใจดี ก็ซื้อโลนึงก็แถมโลนึงคนนี้เขาหมัก
เป็นแถมตัวอย่าง
นั่น
ไม่ใจ
แถมเหรอ เราซิมเนื้อส่วนนี้ครับ เนื้อก็อร่อยครับมันกระโดดมาเท่าไหร่นี่
ครับ
ค่อยๆครับ เออ แซ่บซิมแล้วจังซื้อกันเลยครับมา แถมโอ้เจียวเนี่ยครับ
นี่สีเข้มๆนี่มันเป็นเพียสดนะครับนี่สีเข้มๆ
แม่นบ่ครับ
ครับ ใส่น้ำ
มาแวะได้ครับสองทุ่มครึ่งมารวดสองทุ่มนี่ เนื้อเต้นรึบๆอยู่ สดๆจากเขียงครับ เรียบร้อยมาครับจักบาทครับ
600ครับ
600ครับ
แถมน้ำอยู่นะครับ
นี่ สุดยอดครับนะ